สวัสดีนักผจญภัยทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำไกด์ quest ก้าวย่างแห่งโชคชะตานะครับ เป็น quest บาเลนเซีย ซึ่ง quest นี้เนี่ยผมเชื่อว่า มือใหม่นะครับ ติดตรง quest นี้แน่นอนนะครับ ถ้าไม่ search คลิปดูใน YouTube Google นะครับ ยังไงก็ติดครับ นี่นะครับ กดแผนที่ขึ้นมาเราวิ่งมา ทางออกหน้าเมืองทางทิศตะวัน ตกนะครับ ทิศใต้ครับขออภัย ทางทิศใต้ เฉียงตะวันตก ตะวันตกเฉียงใต้พูดผิด นะครับพอวิ่งออกมานอกประตูเมืองนะครับ วิ่งมาอยู่ประมาณทุ่งนานี่นะครับ สังเกตนะครับ กด M ขึ้นมา ปุ๊บ นี่นะครับ ผมลากเมาส์ให้ดู มันจะอยู่เฉียงลงมาทาง ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก่อนอื่นเราต้อง วิ่งออกจากทุ่งนาให้ได้ก่อนนะครับ พยายามวิ่งไปทาง ถ้าสังเกตจากมินิแมปนะครับ ผมจะวิ่งไปทาง 7 นาฬิกานะครับ ไปทะเลทรายจำเป็นต้องมีเข็มทิศนะครับผม ถ้าไม่มีเนี่ยหลงแน่นอนครับ หาซื้อได้จาก NPC ที่อยู่ใกล้ๆกับคอกม้านะครับ ไม่ก็ ซื้อได้จากปราดนะฮะ ปราดกลาง วิ่งลัดเลาะซอกหินมาเรื่อยๆครับ พยายามวิ่งมา ทาง 7 นาฬิกานะ ผมดูจากมินิแมป ด้านมุมขวาบนนะครับ อันนี้ถ้าเรามีเข็มทิศนะครับ จะสามารถ เปิดดูแผนที่ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเข็มทิศ ถ้าอยู่กลางทะเลทรายไม่สามารถใช้แผนที่ได้นะครับ กดปุ่ม M ขึ้นมาเนี่ยงงแน่นอน วิ่งลัดเลาะมาก่อนนะครับ นี่นะครับ พอออกมาจาก หินโสโครกพวกนั้นได้แล้วเนี่ย ก็ให้เรา ทำการ เล็งนะครับ ให้ ตัวเราวิ่งไปทาง ทิศ 7 นาฬิกานะครับ ก็คือตะวันตกเฉียงใต้นะครับ พอเราวิ่งมาเรื่อยๆจะเจอกับ ทุ่งหญ้านะฮะ มีต้นไม้ต้นสองต้น แสดงว่าเราเกือบถึงครึ่งทางแล้วครับ วิ่งต่อไป ถ้าใครมีน้ำยาวิ่งเร็วนะจะดีมากเลยนะครับ เควสบาเลนเซียเนี่ย วิ่งตลอดนะครับ พอเราเจอภูเขาใหญ่ๆข้างหน้านะครับ เห็นลางๆแล้วนะครับ แสดงว่าใกล้ถึงแล้วนะ ไอ้ภูเขาใหญ่ๆนั่นคือจันเซี่ยวนะครับ เราจะวิ่งไปไม่ถึงตรงนั้นครับ ถึงแล้วครับ อาร์คมาน ตัวนี้เองครับ ชื่ออาร์คมาน มาอยู่ทำไมครับ ไกลโคตรๆเลย นี่นะ เสร็จแล้วเราส่ง quest รับ quest ที่ตัวนี้ฮะ แล้วมันจะให้เราไปตีไอ้จันเซี่ยวนะครับ มอนจันเซี่ยวต่อ สำหรับ quest ก้าวย่างแห่งโชคชะตาก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ